เพศสัมพันธ์ก็มีมาให้เห็นอยู่นะครับเรื่องของโรคเอดส์ซึ่งอาจจะมาจากการที่เราไม่ยับยั้งชั่งใจนะครับล่าสุดนี้ทางด้านของกลุ่มเครือข่ายภาคีเครือข่ายเอดส์จากกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคเอดส์หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับซึ่งก็จะมีการรณรงค์ให้เยาวชนตระหนักถึงโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และก็โรคเอดส์ให้มากขึ้นครับ โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมโดยกลุ่มภาคีเครือข่ายเอดส์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่งก็ร่วมกับกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสาธารณสุขจังหวัดและพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จากกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และก็โรคเอดส์เนื่องในช่วงเทศกาลวันแห่งความรักเพื่อสร้างกระแสการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพและป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์รวมถึงให้ตระหนักในการใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นะครับอย่างเช่นช่วงนี้เลยนะครับวันวาเลนไทน์นะฮะซึ่งเยาวชนและวัยรุ่นมักจะใช้โอกาสนี้แสดงออกด้านความรักในทางที่ไม่เหมาะสมกับวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนนักเรียนนักศึกษาอย่างข้อมูลสถิติของสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ก็พบนะครับว่ากลุ่มเยาวชนวัยเรียนนั้นมีประสบการณ์การมีเพศสัมพันธ์อัตราที่เพิ่มสูงขึ้นและยังขาดความรู้ความเข้าใจในโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะโรคเอดส์ซึ่งถือว่าเป็นโรคที่มีความรุนแรงไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ
อันตรายมากนะคะจริงๆ การแสดงการบอกรักมันไม่จำเป็นต้องมีการเพศสัมพันธ์นะ
ครับ
เรื่องอื่นๆก็ได้นะคะทำความดีมอบของให้กันมอบดอกกุหลาบบอกรักกัน
ครับ
อันนี้ก็น่ารักนะคะ
ใช่ครับ
ที่สำคัญอย่าลืมบอกรักคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ พูดถึงเทศกาล